สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ น้ำแข็ง จะมาทำน้ำให้เป็นวุ้นนะคะ อันนี้เราก็ นี่นะคะ เราก็แช่ไอ้น้ำไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เราแช่ไว้นะคะ มันไม่ได้แข็งนะคะ มันเป็นน้ำนะคะ มันไม่ได้แข็งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำให้มันแข็งเป็นน้ำแข็งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะ ว่าวิธีทำน้ำให้มันเป็นน้ำแข็งต้องทำยังไงนะคะ เพราะว่าเกิดอยากดื่มน้ำมันหวานนะคะ จะใส่น้ำหวานลงไปนะคะ แต่อยากได้เป็นน้ำแข็งนะคะ ถ้าไม่เป็นน้ำเย็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นน้ำแข็ง หลังจากที่เราแช่แบบว่าช่องแบบ ให้มันแบบเย็นสุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เราได้น้ำเย็นมาขวดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราแช่แบบเย็นแบบจนถึง ไอ้ขีดจำกัดแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดื่มน้ำหวานกัน แต่ว่าถ้าเราจะเทน้ำหวานลงไปในน้ำเย็นจัดนะคะ มันก็จะไม่อร่อย เราจะทำน้ำให้มันเป็น ไอ้คล้ายๆกับ วุ้นนะคะ จะทำน้ำให้เป็นวุ้นน้ำแข็งนะคะ เพื่อเราจะเทน้ำหวานลงไปจะได้อร่อยนะคะ มาค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากช่องฟิตแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ความมันก็จะลงไปประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนไหม นี่ค่ะ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ นะคะเสร็จแล้วนะคะ จะใส่คอลลาเจนลงไปนะคะ จะได้กินคอลลาเจน ทานคอลลาเจนเย็นๆนะคะ เห็นไหม มันมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่ในนี้นะคะ เป็นกากน้ำแข็งนะคะ ก็จะมาใส่คอลลาเจนค่ะ ค่ะ เนี่ย เราก็จะได้กินน้ำคอลลาเจนนะคะ ที่มีน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นไอคอลลาเจนวุ้นนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากเอาไปทำนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ทำง่ายนิดเดียวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดติดตามเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีทริคดีๆมาฝาก เดี๋ยวเราจะเอามาฝากอีกนะคะ อันนี้ง่ายนิดเดียวค่ะ เบียร์ก็เหมือนกันนะคะ แช่แล้วไอ้ตรงที่มันแบบให้มันเย็น จุดนะคะ ที่สูงสุดแล้วเราก็มาเอาไม้มาเอาไอ้ไม้หรือว่าอะไรก็ได้มาเคาะนะคะ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินคอลลาเจนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดื่มคอลลาเจนกันนะคะ